สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เราจะเรียนภาคปฏิบัติเรื่องการเขียนโปรแกรมควบคุมเซ็นเซอร์ความเข้มแสง โดยจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมมีดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนมีความรู้ในการจำลองการเขียนโปรแกรมควบคุมเซ็นเซอร์ความเข้มแสงได้ถูกต้อง สอง ผู้เรียนสามารถต่อวงจรควบคุมเซ็นเซอร์ความเข้มแสงได้ สาม ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สี่ ผู้เรียนสามารถประยุกต์การเขียนโปรแกรมใช้งานได้ถูกต้อง คำสั่งในการเขียนโปรแกรมมีดังนี้ หนึ่ง คำสั่งสำหรับการประกาศตัวแปรเป็นตัวเลขชนิดจำนวนเต็ม สอง คำสั่งในการกำหนดอัตราความเร็วของการสื่อสาร ทางพอร์ตอนุกรมหน่วยเป็นบิตต่อ หนึ่ง วินาที สาม คำสั่งในการกำหนดค่าให้ขาของบอร์ด Arduino เป็นขาสำหรับการอ่านค่าสัญญาณแอนะล็อก สี่ คำสั่งสำหรับการแสดงค่าของตัวแปรออกทางจอแสดงผล ในระบบหรือตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ห้า คำสั่งสำหรับตรวจสอบเงื่อนไขการทำงาน อุปกรณ์การทดลองภาคปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino จำนวน หนึ่ง อัน สอง หลอด แอล อี ดี จำนวน หนึ่ง หลอด สาม ตัวความต้านทานขนาด สองร้อยยี่สิบ โอห์มจำนวน หนึ่ง ตัว สี่ ตัวความต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์มจำนวน หนึ่ง ตัว ห้า ตัวต้านทานเปลี่ยนค่าตามแสงจำนวน หนึ่ง ตัว หก อุปกรณ์ต่อวงจรจำนวน หนึ่ง ชุด ตัวต้านทานปรับค่าตามแสงหรือ แอล ดี อาร์ คือตัวต้านทานปรับค่าตามแสง โดยตัวต้านทานชนิดนี้สามารถเปลี่ยนความนำไฟฟ้าได้เมื่อมีแสงมาตกกระทบ ลำดับต่อไปให้นักศึกษาเปิดโปรแกรม Tinkercad ตามรูปครับ ให้นักศึกษาต่อวงจร โดยการต่อสายแหล่งจ่ายขั้วบวก และขั้วลบไปยังแผงต่อวงจร และให้นักศึกษาจ้ำขั้วบวกและขั้วลบไปยังแผงต่อวงจรอีกด้าน ต่อไปให้นักศึกษาต่อวงจรเซ็นเซอร์ โดยต่อขั้วบวกไปยังขาเซ็นเซอร์ขั้วลบไปยังตัวต้านทานและขาของตัวเซ็นเซอร์ จากนั้นให้ต่อสาย output ไปยังขาแอนะล็อกของไมโครคอนโทรลเลอร์ ต่อไปให้ต่อวงจรหลอด แอล อี ดี โดยใช้ขาที่ สิบสาม เป็น output ในการควบคุมหลอด แอล อี ดี คำสั่งในการควบคุมบรรทัดที่ หนึ่ง การประกาศตัวแปรชนิดตัวเลขจำนวนเต็มชื่อ แอล ดี อาร์ ในส่วนของ void setup บรรทัดที่ สี่ คำสั่งในการตั้งค่าให้ขา เอ ศูนย์ เป็นขา input บรรทัดที่ ห้า คำสั่งในการตั้งค่าให้ขา สิบสาม เป็นขา output บรรทัดที่ หก คำสั่งในการตั้งค่าการสื่อสารที่ความเร็ว เก้าพันหกร้อย บิตต่อวินาที ในส่วนของ void loop บรรทัดที่ สิบ คำสั่ง ในการอ่านสัญญาณทาง Input แล้วนำมาเก็บในตัวแปร แอล อี อาร์ บรรทัดที่ สิบเอ็ด คำสั่งในการตั้งเงื่อนไข ถ้าค่าความเข้มแสงมากกว่า สี่ร้อย ให้ทำคำสั่งถัดไป บรรทัดที่ สิบสาม คำสั่งในการทำตามเงื่อนไข ที่เป็นจริงจะส่งสัญญาณ Output ไปทางขา สิบสาม เป็น High บรรทัดที่ สิบห้า คำสั่งในการตั้งเงื่อนไข ถ้าค่าความเข้มแสงน้อยกว่า สี่ร้อย ให้ทำคำสั่งถัดไป บรรทัดที่ สิบเจ็ด คำสั่งในการทำตามเงื่อนไข โดยจะส่งสัญญาณไปทาง Output เป็น Low บรรทัดที่ สิบเก้า คำสั่งในการส่งค่าข้อมูลของเซ็นเซอร์ให้ไปแสดงที่จอมอนิเตอร์ การทำงานของโปรแกรมเมื่อสั่งโปรแกรมทำงาน จะมีค่าความเข้มแสงแสดงที่จอมอนิเตอร์ เมื่อทดลองปรับค่าความเข้มแสงที่ตัว แอล ดี อาร์ ค่าความเข้มจะเปลี่ยนแปลงไป และเมื่อค่าความเข้มแสงมากกว่า สี่ร้อย จะทำให้หลอด แอล อี ดี ติดสว่าง ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไข และเมื่อค่าความเข้มแสงน้อยกว่า สี่ร้อย จะทำให้หลอด แอล อี ดี ดับตามเงื่อนไข โดยจะวนทำงานลักษณะนี้ตลอดไปจนกว่าจะหยุดการทำงานของโปรแกรม ซึ่งเป็นการทำงานที่ถูกต้อง ในการทำงานวงจรอุปกรณ์จริง ลักษณะการทำงานจะเป็นลักษณะเช่นเดียวกัน การปฏิบัติงานก็ได้จบลงแล้ว และหวังเป็นอย่างยิ่งนักศึกษาจะนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างถูกต้องครับ สวัสดีครับ